ครับขอน้อมน้อมแด่พระรัตนตรัยขอน้อมและนึกถึงพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรขอถวายความเคารพ ไปยังคณะพ่อแม่ครูอาจารย์พระมหาเถรานุเถระทุกรูปทุกท่านทุกนามนะครับ กราบสวัสดีคณะเจ้าภาพออกตนสาธุชน ญาติโยมทุกๆท่านนะครับในลำดับต่อไปจะได้นำพาทุกท่านได้กล่าวคำบูชาพระกล่าวคำถวายภัตตาหารถวายสังฆทานน้ำปานะในลำดับต่อไปนะครับ ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับกล่าวคำบูชาพระโดยพร้อมเพรียงกัน อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา ทวนว่าตามนะครับพุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควาโห ติโลกนาถัง อภิปูชยามา หลังสมาพร้อมกันนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ต่อไปทุกท่านว่าตามนะครับอิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สะปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย พร้อมด้วยญาติมิตร มีบิดาและมารดา ของข้าพระเจ้าเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ยัคเค ภันเต สังโฆปฏิชานาตุอายังปฐมภาโค มหาเถรัสสะปะปูนาติอวาเสสาภาคาอัมหากังปะปูนันโต ภิกขุจาคหัตถาจะปะปูนันโต ภิกขุนันจะคหัตถานันจะยถาสุขังปริพุนชันโต
สา ธุ
ขอนิมนต์พระคุณเจ้าลงรับประเคนภัตตาหารครับ
අපි කට්ටිය ඉන්නවා.
นิมนต์ครับ ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาท่านเจ้าภาพ ผู้ถวายภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะในเช้าวันฝนตกครับ วันนี้พระคุณเจ้า ไม่ได้ออกรับบิณฑบาตเพราะว่าฝนตกแต่เช้า ก็ตามระเบียบประเพณี ครับ เราท่านทั้งหลายก็มาถวายเป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหาร ถวายสังฆทานน้ำปานะดูแลพระสงฆ์ในเช้าวันนี้ขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนา สาธุการโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ ช่วงนี้ก็มีข่าวน้ำท่วมจากแม่ริมแม่แตงเวียงป่าเป้าเชียงใหม่ครับ เราก็กังวลว่าน้ำจะมาที่แม่อายอีกไหม แต่ก็ยังเฝ้าดูอาการกันอยู่ แต่ทางแม่ริมแม่แตงทางเชียงใหม่ทางเวียงป่าเป้าท่วมซะแล้วครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็นเชียงใหม่ยังเป็นเชียงรายอยู่ครับ ส่งกำลังใจไปยังพี่น้อง ถ้าไม่เจอก็ไม่รู้นะเรื่องแบบนี้ครับ ทางคณะพระไทยนี่ยังซ่อมกุฏิไม่เสร็จจนบัดนี้นะ เก็บเศษซากอารยธรรมกันอยู่ครับ ว่ามีแผนวางแผนว่าจะย้ายเข้ากุฏิแล้ว เมื่อคืนเมื่อเช้าเมื่อคืนฝนก็มาอีกแล้วครับ และเป็นผลก็คือเดินลำบาก เพราะว่าเวลามีฝนอย่างนี้ก็ยังต้องมีเลนมีโคลนที่จะเดินทางสัญจรด้วยความยากลำบากอยู่ครับ ขอนิมนต์พระคุณเจ้านิมนต์ท่านอาจารย์ครับผม นิมนต์ครับ พระคุณเจ้าลงรับภัตตาหารครับ ขอนิมนต์ครับผมครับ นิมนต์ครับผม นิมนต์ครับทราบข่าวว่าทางเชียงรายนี่ นาข้าวหายไปกับน้ำเลยเป็นพันไร่ครับ น้ำท่วมข้าวเสียหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นพันไร่ ทางแม่อายเราก็ต้นไม้มะม่วง ส้มสายน้ำผึ้ง ส้มเขียวหวาน ก็เสียหาย ดินหายไปกับน้ำนี่เป็นร้อยๆไร่ครับ ฉะนั้นทรัพย์สินสมบัติที่ปรากฏมีในโลกมนุษย์นี่เราก็มั่นใจแล้วนะว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเสียหายได้เลย แต่ว่าพอภัยธรรมชาติมาก็กวาดล้างเสียหายไปจำนวนมากครับ ทั้งๆที่บางบ้านนี่หายทั้งที่ดินหายทั้งบ้านเลย บางบ้านก็หายเพียงบ้านอย่างเดียว มีบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่เชียงราย ท่อนซุงนี่ลอยมากับน้ำ แล้วมันก็มันก็มาตีขวานบ้านหลังนั้นหายไปทั้งหลังเลยนะ สามหลังสี่หลังหายไปพร้อมกันที่อื่นไม่โดนนะ โดนเฉพาะที่เดียวนี่นะ ก็เป็นเรื่องน่าเศร้าว่าทั้งๆที่อยู่กลางเมืองแท้ๆเนาะ ยังมีเหตุการณ์ท่อนซุงลอยมากับน้ำ แล้วดันมาหมุนวนตีควานเอาบ้านสามหลังหายไปเลยครับ บ้านขายก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เหลือแค่ ถ้วย ถ้วยชามก๋วยเตี๋ยวอยู่สามใบ ทั้งบ้านเนี่ยเหลือแค่ชามก๋วยเตี๋ยวอยู่สามใบ โยม เจ้าภาพศรัทธาวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมได้ทราบข่าว ก็เอา อุปกรณ์ทำก๋วยเตี๋ยวไปส่งให้ไปส่งมอบที่แรกตั้งใจว่า ซื้ออุปกรณ์ทำก๋วยเตี๋ยวมาจะมาออกโรงทานงานกฐิน ทีนี้ปรากฏว่าไปแจกของน้ำท่วมแล้วไปเห็นโยม ทั้งบ้านน่ะเหลือชามอยู่สามใบ ไม่รู้จะทำยังไงต่อโยมก็เลยยก อุปกรณ์ทำก๋วยเตี๋ยวทั้งหมดให้ แล้วก็ได้ทำการว่าจ้างกันเรียบร้อยวันกฐิน ก็เรียกโยมโยมเรียกว่ากฐินไอ้เรียกเรียกว่า ก๋วยเตี๋ยวบ้านแตก ครับ จ้างโยมมาทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงวัน กฐิน พยายามที่จะหารายได้ส่งเสริมจุนเจือช่วยเหลือกัน ครับส่วนใดช่วยได้เราก็ช่วยกันไปก่อนบรรเทาทุกข์กันไปตามอัตภาพตามมีตามเป็นครับฉะนั้นวันกฐินเราก็จะมีบ้านหนึ่งมาจากเชียงรายมาทำก๋วยเตี๋ยวออกโรงทานเลี้ยงครับ เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านแตกละแต่ว่าก็ได้ช่วยกันครับต่างคนก็ต่างช่วยกันมีอะไรก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน ครับ ฉะนั้น มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องไม่ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะเรื่องแบบนี้มันก็มีเหตุมีผลของมันอยู่ อย่าง ในพระไตรปิฎกที่ท่านเขียนไว้นะ พระคุณเจ้า เดินทางไปด้วยกันหกรูปเจ็ดรูปพอดีฝนตกนะฝนตก ก็เข้าไปหลบไปซ่อนอยู่ในถ้ำ ปรากฏว่ามันเกิดเป็นหิน เป็นดินไหลมาปิดทาง พระอดข้าวอยู่ในถ้ำตั้งเจ็ดวันนะ พอฝนซาพอ พายุหายปรากฏว่า น้ำนั้นก็มาพัดเอาหินมาพัดเอาดินเอาทรายออกจากปากถ้ำท่านว่าบุพกรรมอย่างนั้นเพราะชาติที่แล้วพระคุณเจ้าเหล่านี้ ท่าน เคยไปท่านเคยเป็นเด็กเลี้ยงวัวนะไปเลี้ยงวัวอยู่กลางทุ่งปรากฏว่า ไปเจอ ขออภัยท่านว่าไปเจอเหี้ยตัวหนึ่ง ไปเจอเหี้ยตัวหนึ่งก็พากันจะเอาเหี้ยนั่นล่ะ มันก็วิ่งเข้าไปในจอมปลวกก็พากันอุด ก็รอมันจะออกมา ปรากฏว่ามันก็ไม่ยอมออกมาสักทีก็เลยพากันอุดปิดไว้เลยกลัวมันจะหนีแล้วพากันไปเลี้ยงวัวที่อื่นก็พากันไปนะ หายไปเป็นอาทิตย์ตั้งเจ็ดวันกลับมาอีกทีมานึกได้โอ้เราเคยปิดรูจอมปลวกนี่ไว้ก็พากันไปเปิดออกมา ตะกรวดตัวนั้นก็ โดนปิดทางอยู่ตั้งเจ็ดวันกรรมบุพกรรมกรรมตัวนี้แหละท่านว่าทำให้ ต้องพระเหล่านั้นมาเกิดเป็น เด็กเลี้ยงวัวเหล่านั้นมาเกิดเป็นพระในชาติปัจจุบันนี่ก็มาโดนไอ้ หินโดนทรายโดนดินปิดประตูปากถ้ำไว้ตั้งเจ็ดวันนะ หรืออย่างกาเนี่ย บินมาอยู่ดีๆไฟไหม้บ้านโยม ปะทุขึ้นมา เคยแปลพระธรรมบทเจอไหมพี่เรื่องนี้เนาะครับ ไอ เขาเรียกเสวียนหม้อ คือที่เขาเอาหญ้ามามัดเป็นวง แล้วก็เอาไว้รองหม้อเวลามันร้อน ไฟไหม้ยังไงไม่รู้ไอ้เสวียนหญ้าติดไฟนี่ แตกแล้วก็ปะทุพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะ ประจวบเหมาะเวลานั่นเองไอ้กานี่ก็บินมาคอก็สวมเข้าใน เสวียนหม้อนี่ทันทีเหมือนกันนะ ตายขนาดหนีอยู่บนฟ้าเนี่ยบินบนบินอยู่บนอากาศตกลงมาก็ตายเหมือนเดิมนะ เนี่ยทั้งๆที่มันเป็นเวลาที่ไม่ไม่ควรจะเกิดขึ้นได้มันก็เกิดขึ้น เหตุผลว่า ไฟไหม้บ้านโยมไม่รู้อะไรแตกละปะทุขึ้นมานะเสวียนหม้อที่ติดไฟพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะกาบินมาคอมาสวมเข้า กับเสวียนหม้อไฟไหม้พอดี โดนไฟไหม้อยู่บนบนอากาศตกลงมาตายนะกา มันก็เป็นเหตุเป็นผลท่านว่าเมื่อชาติที่แล้วนั้นก็เคยเลี้ยงวัวนะ วัวมันดื้อก็ เอาฟาง ถ้าฟันเป็นเส้นเป็นเส้นรอบคอมาไฟจุดเผาคอวัวอย่างเงี้ยครับ อัตตกรรมวิวัตเตนะด้วยกฎแห่งการหมุนเวียนแห่งกรรมมันก็เวียนกลับมาเจอที่เดิมเนี่ยเหมือนกัน เพศสาเหตุเพศภัยต่างๆเคย กระทำมามันออกมาเป็นหมากออกมาเป็นวิบากเป็นผลฉะนั้นมี กรรมส่วนใดที่ เคยกระทำไว้ในวิบากมันก็ส่งผลวิบากเหล่านั้นก็ส่งผลทุกอย่างทุกสิ่งทุกประการ ไม่มีสิ่งใดที่ไม่ส่งผลมันก็ส่งผลทั้งผลดีและก็ผลร้ายอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานั้นยังนึกถึงคำพูดองค์หลวงปู่โส โยมตาเล่าให้ฟังหลวงปู่โสท่านว่า วิบากของกรรมนี่มันสนองได้แค่เพียงขันธ์ห้าเท่านั้นนะแต่มันไม่สามารถจะสนองหัวใจนักสู้ได้เลยนะ ฉะนั้นเวลาที่พวกเรามาประพฤติปฏิบัติมาเดินจงกรมมานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระภาวนาถวายการอุปถากบำรุงครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์อยู่อย่างนี้นะถือว่าพวกเรากำลังมาเปลี่ยนวิบาก เปลี่ยนวิบากของกรรมเรามาเปลี่ยนผ่อนหลักผ่อนหลักผ่อนเบาวิบากกรรมเหล่านั้นเราก็ไม่เคยเราก็ไม่รู้เราว่าเมื่อชาติที่แล้วภพที่แล้วเราเคยทำสิ่งใดมาแต่ชาติปัจจุบันขณะนี้เราก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำสิ่งดีๆครับเราก็ทำคุณงามความดีเพื่อลบล้างสิ่งเก่าๆนั้น แทนที่มันจะหนักมันก็จะกลับกลายเป็นเรื่องเบาฉะนั้นทุกๆวันที่พวกเรา เดินจงกรมพวกเรานั่งสมาธิพวกเราสร้างคุณงามความดีเรากำลังพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงเส้นทางวิบากของกรรมครับถึงแม้เราจะเจอมากเจอน้อยเราก็ค่อยผ่อนมันลง ฉะนั้นเราตอบไม่ถูกว่าวันหนึ่งเราจะเจอสภาวะอย่างนั้นไหม เราจะเจอเหตุการณ์วิบากของกรรมอย่างนั้นหรือเปล่า แต่สำคัญอย่างเดียวคือกำลังใจ คือพลังจิต คือใจที่ยังสู้อยู่ หัวใจของยอดนักสู้ วิบากกรรมไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงใจอย่างนั้นได้ ฉะนั้นเราจึงมาสร้างสร้างกำลังใจ มาเพิ่มกำลังให้จิตใจพวกเราด้วยการทำสมาธิ ด้วยการเดินจงกรม ด้วยการสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิ เดินจงกรมเป็นต้นครับ รัตนัตยานุภาเวนะ ด้วยอำนาจแห่งพระรัตนตรัย รัตนัตยเตชะสา ด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย กตปุญญานุภาเวนะ ด้วยอำนาจบารมีธรรมคุณงามความดีในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของพระคุณเจ้าทั้งหลาย จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่าน จงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณ ธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติ ความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่าน แก่ครอบครัวของท่าน แก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จแด่ท่าน ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสากรัง
เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมัง
ขิปเมวะสมิจโตสัมเบปุเรนโตสังกปาจันโดปนารโสยธามณิโชติระโส
ยะถา
สัมมิติโยวิวัญชันโต สัมภโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีกายุโกภวะสัมปิติโยวิวัจจันโต
สัพพะโรโควินัสตุ
มาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีกายุโกภวะ สัพพิติโยวิวัจจันโต
สัพพะโรโควินัสตุ
มาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขัง
บาลังอาคาโตเวปัสสนานังอากังธัมมังวิจานตังอาเกบทเทปัสสนานาดากินเยอนุตตเรอาเกธัมเมปัสสนานาวิราโกปัสสเมสุเก อาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อากาสามิงดานังดาดาตังอากังบุญญังบวัตติอากังอาโยจวันโนจายาโสกิติสุขังบาลัง อากัสสดาตเมธาวีอากังธัมมาสมาหิโตเดวะบุโตมนุสโสวา
กัปปโต
ปโมดติติภวตุสัพพมังครัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
ภาวตุสัพพมังครังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสัพพมังครัง
รักขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวัน
ตุเต
ปฏิสังขายโยนิโสปินดาปตังบาเดเสวามิเนวดวายนามาทายนามันดานาย
นาวิปุสนายะ
ยาวาเดวาอิมัสสกายาสักดิติยายาปนาย
วิ
สุปารติยาพระมจริยานุกายา อิติปุรานันจเวทานังบริหังคา
มินาวัน
จเวทานังนาอุปาเดสามิ ยันตราจเมบาวิสติอนวัจตาจภะ
สวิหาร
โรจติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริภุญชทะ ภัตตาหารอันเป็นมงคลทั้งปวงนี้ที่พระคุณ นาแล้วขอท่านทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เทอ
สาธุ ในลำดับต่อไปเรียนเชิญทุกท่านไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ กับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันนะครับ กราบนมัสการพระอาจารย์ ครับในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสินธโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะเจ้าภาพภัตตาหารสังฆทานน้ำปานะ ในเช้าวันนี้ทุกๆท่านนะครับ ในลำดับถัดไปขอกราบเรียนเชิญคณะเจ้าภาพออกตนศรัทธาทุกๆท่าน ร่วมรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ